ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ป่วยสักครึ่งหนึ่ง รวมแล้วก็100พอดี
ครับ
แต่พูดไม่หมดไงพูดไม่หมดพูดไม่หมดไม่เป็นไร
ปากแบบนี้เนี่ย
ก็ถูกครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้วไง
ปาก
ครึ่งหนึ่งก็โอเคไหมล่ะ
ปากแบบนี้ที่เขาเรียก
หรือว่าไม่พอใจ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทดีครับพอใจครับ
<laughs> เย้าเล่นเย้าเล่นความจริงเขาพูดถูกแล้วล่ะ แต่ผมไม่แย่เล่น หรือว่าผมพูดถูก
มีส่วน ต่อไปสัก 4-5 เดือนนะ คุณจะได้ฟังตาวินัยพูดนิโรธให้พวกคุณฟัง เอาแบบชัดเจนแจ่มแจ้งนะ แล้วอีกสัก 6-5 เดือนต่อไปเอาปีเนี่ยเขาจะพูดนิพพานเทียบจานน้ำ เนี่ยกำลังใจนะให้กำลังใจนะเอานิโรธก่อน ให้ชัด ไปดูคำว่านิโรธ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 เข้า YouTube พูดเรื่องนิโรธอย่างเดียวเรียนเรื่องนิโรธอย่างเดียว เอาสักเดือนนึงจบ เดือน2 เดือนเนี่ยจบนิโรธ หมายความว่าฝึกด้วยนะ ฝึกด้วยนะ และต่อไปก็นิโรธเนี่ยขยับเข้าสู่นิพพาน ไปเข้า YouTube พิมพ์นิพพานนั่นแหละเลือกครูบาอาจารย์เอาเลยใครว่านิพพานแต่ละครูบาอาจารย์พูดนิพพานไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าธรรมดาหรือกลางกลางคือละเอียดยิบแล้วแต่ไปสรรหาเองอย่าไปฟังคลิปเดียวอาจารย์เดียว หลายหลายอาจารย์หลายๆคลิป อีกสักปีหนึ่งเนี่ยเขาจะพูดเรื่องนิโรธกับนิพพานแข่งกับจาน้ำ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะตาวินัย ให้ปีหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ธันวาไปนี้แหละเอาธันวาไปเลย นะเอาสองเรื่องนี้แหละนิโรธกับนิพพานนิโรธกับนิพพานนิโรธกับนิพพาน เอาไว้ชัดเพราะนิโรธกับนิพพานนะมาอยู่ในอริยสัจ นั้นคุณไม่ต้องไปดูอริยสัจก็ได้ดูนิโรธได้ชัด นิโรธมันคืออะไรเป็นยังไงแต่เข้าถึงสภาวะได้นะอย่าอ่านแต่ตัวหนังสือ อย่าฟังแต่ตัวหนังสือมันจะเข้าไม่ถึง ปฏิบัติให้เข้าถึงมันดับยังไงเห็นมันดับยังไง มันสลัดคืนไปได้ไงไอ้กูไม่เอาแล้วเว้ยของชิ้นนี้เนี่ยสลัดคืนแล้วเราสลัดคืนกิเลสตัณหาอุปทานพวกเนี้ยคืนได้หรือไม่อ่ะได้เราก็รู้ว่าได้นะไม่ได้ก็รู้ไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันได้ก็รู้ว่าได้ไม่ได้แต่เอาไหม มันเจอตลอดทั้งวันนั่นแหละไอ้คำพวกเนี้ย เจอปุ๊บรู้ให้ทันเลยเจอปุ๊บรู้ให้ทันเลยแล้วก็ปล่อยวางสลัดคืนไม่เอาไม่เอาท่องแล้วกูไม่เอา นะ เอากูไว้ก่อนเนอะไม่เป็นไรหรอก นะถือว่ากูไปก่อน นะกูไม่เอาไม่ทำไม่กินไม่ไปไม่เอา ไม่นะปฏิเสธนะเขาเรียกปล่อยวางสลัดคืนไม่สนเลยนะละมีคำอยู่หลายคำ ที่ไม่เอาตัวเดียวนี่แหละมันมีคำบริบทอีกหลายคำเลย แต่เราไม่ต้องไปจำทุกคำเอาว่าไม่เอา กิเลสนะฝ่ายกิเลสนะกุศลเอา <laughs> กุศลเอาเพราะปุถุชนนะต้องเอากุศลไว้ก่อนกิเลสทิ้งไปสัมมาวายามะนั่นแหละ หวังว่า1 ปีแต่วินัยเอาไว้ชัดสองเรื่องนี้แหละ ไปฟังนิพพานมันคืออะไร